สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักค่ะ Two of Pentacles ความรัก ความรู้สึก พลังงานเป็นเหมือนกับแรงดึงดูดบางอย่างนะคะ วนเวียน แรงดึงดูดความคิดถึง แรงดึงดูดของการคิดการรอ บางอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นเหมือน แรงดึงดูดบางอย่างที่สวิปไปสวิปมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าพลังงานนี้นะคะกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกับความรู้สึกของความรัก ในตอนนี้เวลานี้ สัญญาณของความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครจะเข้ามา ใครต้องการติดต่อสื่อสารกับคุณ ใครต้องการจะบอกอะไรกับคุณ ใครต้องการที่จะติดต่อกับคุณ คุณกำลังได้พบเจอกับใคร คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใคร ใครกำลังรู้สึกคิดถึงคุณ ว้าว ทุกคน พลังงานของ Six of Pentacles พลังงานของ Earth Sign พลังงานของหมายเลข Angel Number 666 นะคะ พลังงานของธาตุดิน ธาตุลม เจมินายนะ ใครอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าใครบางคนที่เป็นพลังงานแห่งธาตุดินและธาตุลมกำลังติดต่อหาคุณ นั่นคือพลังงานของเจมินายแฝดนะ สัญชาตญาณ Infinity อย่างที่รู้สึกเนาะ ที่บอกทุกคนว่ามันเป็นเหมือน Infinity บางอย่างแรงดึงดูดบางอย่างที่มันกำลังสวิปไปสวิปมา ในความรู้สึกความผูกพัน The Lover Sign สัญญาณความรักกำลังเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็นความรักความผูกพันของความรู้สึกจะมีใครเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คุณว่าง ในคุณจะมีใครเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คุณว่างเปล่าในความรู้สึกนะคะ จะมีคนเข้ามาเติมเต็มความสุขของคุณ คุณจะเติมเต็มความสุขของเขา ความรักครั้งนี้เป็นความรักความเสน่หาที่มีความผูกพัน ซึ่งเป็นการกำเนิดเกิดใหม่ของความรักของการรักแรกพบตกหลุมรักสายสัมพันธ์สายใยของความรู้สึกที่เขากำลังเดินทางมาหาคุณ Ten of Cups เกิดขึ้น มีใครอธิษฐานถึงคุณ มีใครต้องการที่จะบอกคุณว่า ต้องการให้คุณเป็น ศรีภรรยาหรือสามี <laughs> อะไรประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่า The Empress เกิดขึ้นนะ The Chariot คนไกล คนแดนไกลกำลังเดินทางมาหาคุณ สวยงามมากเลยนะคะ Ten of Cups เกิดขึ้น คุณกำลังได้พบเจอ เนื้อคู่ของคุณ คุณกำลังได้พบเจอความรักของคุณนะ ใครบางคนกำลังบอกถึงความรู้สึกความผูกพันกับคุณ ใครบางคนกำลังที่จะเข้ามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ ว้าว Two of Cups มันเป็นความรู้สึกพลังงานของแรงดึงดูดค่ะทุกคน สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคือตอนนี้เวลานี้สัญญาณความสุขของคุณเกิดขึ้นแล้วของความรักความผูกพันของใครบางคนที่กำลังจะเข้ามา Nine of Pentacles จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็น เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึก คุณกำลังได้รับความรักที่ perfect มากๆเลย และนี่คือ Queen of Cups สัญญาณของ intuition ของคุณกำลังสื่อสารพลังงานของความว่าครอบครัวของใครบางคนที่เข้ามาแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณ คำว่าครอบครัวที่คุณรอคอย ความฝันที่คุณอยากที่จะให้เป็น การกำเนิดเกิดใหม่ของคู่บุญบารมีจริงๆ เรียกได้ว่าคุณกำลังเป็น เจ้าหญิงนะคะ เจ้าชายที่กำลัง ได้พบเจอ คู่ชีวิตคู่แท้ที่ทำให้คุณได้แต่งงาน มีลูกหรือว่ามีบุตรเลยทีเดียว The Chariot คนไกลคนแดนไกลกำลังเดินทางมาหาคุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อ จากใครบางคนที่เป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟ Six of Wands หมายเลข 999 666 กับ Angel Number 10 10 10 แล้วก็222 นะคะ 11 11 ที่เกิดขึ้นตรงนี้ เรียกได้ว่า ตอนนี้เวลานี้ คือคุณกำลังได้รับข่าวดีและโชคดีของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เรียกได้ว่า ช่องว่างของความรู้สึกในจิตวิญญาณของคุณจะเติมเต็มนะ เพราะว่า The Lovers พลังงานของ The Sun อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังทำให้คุณได้รู้สึกว่าการเติมเต็มในด้านความรักในจิตวิญญาณของความโรแมนติกของคำว่าครอบครัวนั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าเขาคนนี้เป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่มีเสน่ห์นะคะ เซ็กซี่มากๆเลย อยากจะย้ำนะคะว่าเซ็กซี่มากๆเลย ฉลาดเก่งมีความสามารถมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่งตัวดูดีทันสมัย มีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นตรงสเปคเกินสเปคมากๆ อาจจะสูงมากเลยคนคนนี้นะคะ สูงแบบเท่นะ สูงแบบหุ่นนางแบบในแบบแบบนั้นนะคะ ก็คืออาจจะไม่เกิน 185 แหละกำลังพอดีเลยทีเดียว หรือว่าอาจจะไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ เรียกได้ว่าคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือว่าต่างชาติ หรือว่าอายุไล่เลี่ยกันไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ สวยงามมาก คือบางอย่างจะเป็นการ celebrate การเฉลิมฉลองการครบรอบพลังงานของบางท่านอยู่ตรงนี้ค่ะ เหมือนกับว่าใครบางคนจะกลับมาเฉลิมฉลองความสุขกับคุณ ครบรอบ 6 ปี นะ ครบรอบบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเอง หรือว่า 6 เดือน หรือว่าเขาเกิดเดือนมิถุนายนนะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าอีกเร็วๆนี้ อีก 6 วัน 6 สัปดาห์ 6 เดือน ที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือว่ากำลังที่ได้พบเจอกับเขา อาจจะเป็นช่วงปีหน้าก็ได้ที่คุณอาจจะได้สัมผัสกับอะไรบางสิ่งบางอย่างของการ commitment หรือว่าการรักแรกพบบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น Seven of Swords Ten of Pentacles เกิดขึ้น มีใครแอบดูคุณอยู่ มีใครแอบดูคุณ มีใครแอบจดจ้องคุณอยู่นะ มีใครบางคนกำลังแอบรักแอบหลงคุณ หรือคุณเจอกับใครแล้ว ถ้าคุณเจอกับใครบางคน เขากำลังมองภาพอนาคตกับคุณ Ten of Pentacles เขากำลังมองความสัมพันธ์ระยะยาวกับคุณ Long term relationship ภาพความฝันของคำว่ามั่งคั่งของคำว่าครอบครัว ของคำว่าชัดเจน เขากำลังจับตาดูคุณ กำลังมองอนาคตระหว่างคุณและเขาอย่างชัดเจนทีละ step by step เลยทีเดียว เพราะว่า Seven of Swords เกิดขึ้น ใครบางคนจะกลับมา commitment แต่งงานกับคุณ หรือว่าเขาจะพาคุณไปสู่ดินแดนของการเยี่ยมเยียนอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยสำหรับบางท่านนะ แต่ใครที่โสดบอกเลยค่ะว่าคุณกำลังได้พบเจอรักแรกพบจริงๆ และนี่คือ intuition ของคุณที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณค่าของความรักจะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณให้เชื่อมั่นมั่นใจเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่าเสน่ห์ของคุณอาจจะมีใครเข้ามาชอบคุณให้คุณเลือกด้วย แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาใจเย็นๆนะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่ เป็นแค่เพื่อน เป็นแค่อะไรบางคนที่มาไกด์ให้คุณได้พบเจอหรือว่าตัดสินใจกับคนที่ใช่กับคู่แท้คู่ชีวิตของคุณ คุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆแน่นอน นั่นหมายถึงเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะตกลงปรงใจแต่งงานหรือว่า commitment กับคุณภายใน 2 ปีแน่นอน สำหรับหลายๆท่าน สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากที่สุดเลย ไม่รู้จะสวยงามอย่างไรแล้ว อยู่ที่คุณตัดสินใจ จงเชื่อใน intuition ที่คุณรู้สึก นะ จงเชื่อใน intuition ที่คุณรู้สึก เพราะว่าบางอย่างกำลังสะท้อนและบอกให้คุณได้มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังพบเจอ แต่วันเวลาจะพิสูจน์ให้คุณได้พบเจอ King of Wands เกิดขึ้น Justice เกิดขึ้น ใครบางคนจะกล้าหาญมากๆที่จะเข้ามาหาคุณค่ะบอกเลยนะคะ มันมีบางอย่างสะท้อนในความรักความผูกพัน เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่เป็น soul contract soul connection หรือพลังงาน twin flame กำลังจะบอกให้คุณได้รู้ว่าการเรียนรู้ความสัมพันธ์การเติมเต็มของกันและกันสำคัญมากๆ และ sexual เกิดขึ้นกับความรักความผูกพันในเรื่องของการเงิน แล้วก็ sexual เกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วย หลายรูปแบบหลายอย่างนะคะ ทั้งมุมมองแง่คิดไลฟ์สไตล์ financial ภาพอนาคต ทัศนคติไลฟ์สไตล์ แล้วก็งาน วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์หรือว่า อะไรนะ กิจกรรมอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างร่วมกัน จนกว่าที่จะเกิดเป็นภาพที่ชัดเจนแบบพร้อมจริงๆอะค่ะ มันจะใช้เวลามากๆ เพราะฉะนั้น อะไรบางอย่างกำลังพิสูจน์ความรักครั้งนี้ให้กับคุณได้รู้นะคะ บางท่านพบเจอคนไกลคนแดนไกล หรือว่าเขากำลังอยู่ในการเดินทางมาพบเจอกับคุณ เชื่อได้ว่าคุณอาจจะพบเจอกับเขาในเร็วๆนี้แหละนะคะ ได้รับการติดต่อหรือว่าการพบเจอกัน หรือในช่วงปีหน้าที่คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นนั่นเอง สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ทีนี้เรามาดูพลังงาน ของไพ่สำรับนี้กันหน่อย ช่วงจะคริสต์มาสแล้วนะคะทรายสัญญาณสีแดงบางอย่างกำลังบอกให้คุณได้รู้กับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มาดูว่า ใครต้องการสื่อสารพูดคุยกับคุณ พลังงาน Twin Flame พลังงาน Soul Contract นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเร็วๆนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ กับความรัก ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ Father Christmas ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The World จงเปิด เส้นทางความรักให้กับคุณนะคะ Queen คุณรู้ไหมว่าจงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรู้สึก Queen of Wands The World ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Star อะไรที่คุณเคยเจ็บและเคยเสียใจ คุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ Six of Candles ว้าว มีใครต้องการเข้ามาเซอร์ไพรส์ชีวิตของคุณจริงๆด้วย คุณกำลังได้รับของขวัญ The Wheel of Fortune เกิดขึ้น อนุญาตให้โชคชะตา ให้ความรู้สึกของคุณนะคะ enjoy ไปกับช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณ Nine of Gifts เกิดขึ้น ออกมา2ใบนะ Nine of Pentacles เกิดขึ้น2ใบนะคะ โชคชะตากำลังทำให้คุณได้สัมผัสกับคำว่าโชคดีของความรัก กำลังทำให้คุณได้รู้สึกถึงว่าใครบางคนกำลังออกค้นหาตามหาหัวใจของเขานั่นคือคุณ เชื่อใน intuition ของคุณที่คุณได้สัมผัส เพราะความเจ็บและความเสียใจที่ผ่านมาของคุณจะไม่มีอีกต่อไป เพราะว่ารักคือรัก รักแท้คือรักแท้ คุณกำลังเจอใครที่เขาดูดีมีเสน่ห์แสนดีมากๆ friendly อบอุ่นแล้วก็จิตใจดีมาพร้อมกับข่าวเซอร์ไพรส์มาพร้อมกับการ offer ดูแล support คุณทั้งชีวิตเลย คุณกำลังได้รับของขวัญความรักจากพระเจ้า จาก Divine ของคุณ คุณรู้ไหมว่าใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ พร้อมกับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ เขาส่งความรักมาให้กับคุณ ส่งจดหมายมาให้กับคุณ มีข้อความมากมายที่เขาอยากแชร์กับคุณ เพราะเขาเป็นคนรักคู่รักของคุณ เพราะฉะนั้น คุณกำลังได้สัมผัสกับความว่ารักแท้นี่คือจดหมายแห่งความรักที่กำลังสื่อมาถึงคุณ The Tower เกิดขึ้น คุณจะเกิดเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดการได้รับข้อความจากใครบางคนนะคะ หรือว่าการติดต่อพูดคุยทักทายเซอร์ไพรส์การพบเจอกับใครบางคน นี่คือสัญญาณของเรื่องราวที่ไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เซอร์ไพรส์นะคะ The Tower ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏในสิ่งที่คุณอธิษฐาน คุณอธิษฐานขอความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเขามาพร้อมกับของขวัญการ offer พิเศษมากๆที่ให้คุณ เขาจะเห็นคุณค่าของคุณมากๆเลย เพราะว่า 9 เหรียญเกิดขึ้นแล้วก็ The Wheel of Fortune เกิดขึ้น มาพร้อมของขวัญชิ้นใหญ่ในชีวิต มาพร้อมการ offer support คุณทั้งชีวิตเลย ว้าว สวยงามมากๆ คุณกำลังได้รับของขวัญความรักจากพระเจ้า จากซานตาคลอส จากคริสต์มาสนะคะ ที่กำลังนำพาเรื่องราวข่าวดีแบบนี้ที่กำลังสื่อสารให้กับคุณได้รับรู้นั่นเองค่ะ ขอพลังงาน Romance ว้าว Romance and Love Dreams Look into your dreams นะคะ มองเข้าไปในความฝันของความรักของคุณ Imagine จินตนาการ เรื่องราวความโรแมนติกของคุณ เหมือนเวลาเราดูหนังซีรีส์เกาหลีเนาะ เวลาที่แบบว่ามันโรแมนติกอะ มันน่ารัก มันเขินๆแบบนั้นนะคะ จงเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าความฝันของความรักของคุณกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณนะคะ Doorway Opportunity เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองค่ะ ได้พบเจอคนใหม่ ความรักครั้งใหม่ เพราะนี่คือความรักครั้งใหม่ของคุณ มีแค่ไม่กี่ท่านเท่านั้นที่คุณได้เจอกับเขาแล้ว แล้วก็รอคอยการที่พัฒนาความสัมพันธ์กัน นี่คือ Sweet นะคะ ความรักความหวานกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ is coming ค่ะ เส้นทางแห่งความหวาน การเปลี่ยนแปลงของความหวานจากการที่เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยขมขื่นเสียใจเจ็บปวด แต่เส้นทางนี้คือเส้นทางแห่งความโรแมนติกของความรักความหวานละมุนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ True Love ทุกคนคุณกำลังได้เจอรักแท้ ใครบางคนจะเข้ามาในความรักของคุณนะ Two of Cups ค่ะ Apology ขออภัยค่ะ เป็น Offer The near future that comes as a surprise อนาคตอันใกล้ คุณกำลังได้เจอเซอร์ไพรส์รับเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างจาก Universe จาก Divine ของคุณนะ Love is beautiful Journal Journey ค่ะ ขออภัย คุณกำลังย้อนกลับไปได้แก้ไขกับอะไรที่คุณต้องการอยากที่จะแก้ไขนะคะสำหรับบางท่านเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างจะหวนกลับมาทำให้คุณได้พูด ได้เซอร์ไพรส์ได้รับคำตอบบางอย่างในใจของคุณ ขอความรักที่ Angel อยากจะบอกค่ะ ว้าว The Reunion with your Twin Flame ด้านหลังเป็นอะไร The Star Your Hope ความหวังของคุณจะทำให้คุณได้พบเจอ Twin Flame ที่เขากำลังกลับมาหาคุณ ตอนแรกว่าจะจบลงที่ True Love แล้วล่ะ แต่มีความรู้สึกว่าต้องเปิดต่อ นั่นก็คือพลังงานของ Twin Flame ใครบางคนที่ต้องการสื่อสารกับคุณ Give คุณจะได้รับของขวัญ เซอร์ไพรส์ สวยงามมาก นี่คืออย่างที่บอกว่าหลายๆท่านกับเจอแล้วกับเขาคนนั้น นี่คือสายสัญญาณของรักแท้สำหรับหลายๆท่าน และสำหรับหลายๆท่านกำลังเจอการกลับมาของใครบางคนที่เป็นความผูกพันของคุณอย่างลึกซึ้ง deep ไปถึงจิตวิญญาณมากๆเลย สวยงามมากๆ โชคชะตา trust เชื่อในโชคชะตา ใน DY ใน higher self ของคุณที่กำลังจะบอกคุณ คุณดึงดูดความรักที่ดีเข้ามา นี่คือสายสัญญาณของแรงดึงดูดที่กำลังได้พบเจอกับเขาคนนั้น ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ